นี่นะครับก็คือของโปรดสำหรับนกวัยหัดแทะนะครับ แล้วก็ของโปรดด้วยครับสำหรับแก้วจ๋า ดูสิครับทุกคนครับลากไปกินเลยนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้ครับผมเนี่ยอยู่กับแก้วจ๋านกแก้วโม่งของผมอย่างเช่นเคยนะครับทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนมาดู อาหารสำหรับนกในช่วงวัยหัดแทะนะครับทุกคนนะครับว่านกวัยหัดแทะเนี่ยสามารถที่จะแทะอะไรได้บ้างอย่างนี้นะครับทุกคนครับ แก้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งจ้า แก้วจ๋าเนี่ยสามารถที่จะแทะเองกินอาหารเองได้หมดแล้วนะครับแต่เขาเนี่ยชอบแทะมากๆเลยนะครับทุกคนครับลองนึกดูนะครับทุกคนครับขนาดไม้เนี่ยน้องเขายังแทะเลยนะครับทุกคนครับ อ๋อแล้วก็มี นกหัดแทะตัวจริงนะครับนั่นก็คือสามตัวนี้เลยนะครับทุกคนครับแต่ตอนนี้น้องเขาเนี่ยแทะเก่งมากๆแล้วนะครับทุกคนครับ ตัวแรกเลยนั่นก็คือสดใส สีสันและตันโตนะครับทุกคนครับ เรามาเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าแก้วจ๋าเนี่ยตอนนี้อาละวาดใส่ผมแล้วนะครับทุกคนครับอย่างแรกเลยครับนั่นก็คือ millet spray นะครับทุกคนนะครับแล้วหนูจะได้กินแล้วหนูจะหิวไปไหนเนี่ยโอ้ย ปวดหัวทุกคนครับโอ้ม ฝังลึกแท้ นี่นะครับก็คือของโปรดสำหรับนกวัยหัดแทะนะครับ แล้วก็ของโปรดด้วยครับสำหรับแก้วจ๋า ดูสิครับทุกคนครับลากไปกินเลยนะครับทุกคนครับ รู้สึกว่าน่าจะอร่อยนะครับ millet spray หนึ่งถุงเนี่ย ถ้าดูจากขนาดแล้วเนี่ย ผมว่าประมาณห้าร้อยนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทเองนะครับทุกคนครับ อ่ะแก้วจ๋าได้กินไปแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไปให้นกกรีนชิคกินกันเลยดีกว่าครับ อ่ามี millet spray มาให้กินด้วยนะ ต่อไปทำนั่นก็คือข้าวโพดนะครับทุกคนครับข้าวโพดเนี่ยเป็นอาหารสำหรับนกวัยหัดแทะได้ดีมากเลยนะครับทุกคนครับรวมถึงมีประโยชน์ต่อนกด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วหนูอย่าเพิ่งกินดิลูกทำไม เซ็งครับทุกคนครับ เวลาผมเนี่ยให้นกแทะข้าวโพดนะครับผมเนี่ยจะไม่ให้อันใหญ่ขนาดนี้นะครับผมเนี่ยจะสับเป็นท่อนๆอ่าประมาณสักเท่านี้พอนะครับทุกคนนะครับ อย่างที่สามครับนั่นก็คือกระดองปลาหมึกอันโตๆนะครับทุกคนครับนี่ กระดองปลาหมึกครึ่งกิโลราคาเจ็ดสิบห้าบาทครับทุกคนครับนี่ เยอะมากเลยนะทุกคนครับ อ่ะแกจ๋ากระดองปลาหมึกที่หนูอยากกินมาแล้วจ้า สงสัยน้องเขาเนี่ยคงอยากจะกินมากเลยนะทุกคนครับ โอ๊ะ ปากแตกเลยครับทุกคนครับ แค่จ๋าปกติเขาไม่กินตรงนี้กันนะคะเขาจะกินด้านในกันอย่างนี้ลูก ปล่อยให้น้องเขากินไปครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาดูของเจ้าสามตัวนี้กันเลยดีกว่าครับกระดองปลาหมึกเนี่ยผมก็ให้ไปนานแล้วนะครับทุกคนครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บขอดูกระดองปลาหมึกหน่อยนะ นี่ครับทุกคนครับ กระดองปลาหมึกอันโตๆเหลือแค่นี้เองนะครับทุกคนครับแทะได้สุดยอดเลยนะครับทุกคนครับ อ่ะคืน ต่อไปนะครับนั่นก็คือขนมปังโฮลวีตนะครับทุกคนครับนี่เลย อ่าเอาออกมานะครับทุกคนครับ อร่อยอยู่ครับทุกคนครับ แกจ๋าเป็นไงบ้างลูกอร่อยไหม ขนมปังโฮลวีตนะครับในนี้ก็จะมีเป็นเมล็ดธัญพืชด้วยนะครับทำให้นกที่กินเข้าไปเนี่ย รวมๆก็คือได้กินขนมปังกับเมล็ดธัญพืชไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับก็คือ ตะไคร้นะครับทุกคนครับไม่ใช่ครับทุกคนครับอันนี้หญ้าขนนะครับอันนี้ผมเนี่ยก็ได้ทำการปลูกไว้ที่บ้านของผมด้วยนะครับเพื่อที่สามารถที่จะตัดเอาไปให้นกของผมเนี่ยได้กินได้นะครับทุกคนครับในนี้เนี่ยก็จะมีโปรตีนสูงเลยนะครับทุกคนครับ อ่ะแกจ๋าลองกินดูไหมคะลูก รู้สึกว่าน้องเขาเนี่ย จะอยากแทะถุงมากกว่านะครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับก็คือหญ้าขนเอ้ยไม่ใช่แล้วทุกคนครับ ตะไคร้นะครับทุกคนครับตะไคร้เนี่ย ผมว่าครับ หอมนะครับทุกคนครับ ตะไคร้เนี่ยเป็นสมุนไพรสำหรับนกนะครับถ้าเอาไปไว้ในกรงเนี่ยก็สามารถป้องกันพวกไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับทุกคนครับ ไม่มีกลิ่น โอเคได้กลิ่นแล้วครับทุกคนครับ รวมถึงนกเลิฟเบิร์ดเนี่ยก็จะใช้ในการทำรังด้วยนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวนะ หาย เห็นไหม โอเคนะครับเดี๋ยวผมว่าเอาให้เจ้าสามตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมีแมงมาตอมเยอะมากเลยครับเป็นพวกแมงหวี่แมงวันอย่างนี้นะทุกคนครับ อ่าเอาไปกินนะ แทะเลยครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับนั่นก็คือเมล็ดธัญพืชนะครับทุกคนครับเมล็ดธัญพืชเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเน้นเป็นข้าวโอ๊ตนะครับทุกคนนะครับ เมล็ดธัญพืชเนี่ยนะครับถ้านกวัยหัดแทะเนี่ยฝึกกินตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วโตมาเนี่ยก็จะเป็นอาหารหลักของน้องเขาเลยนะครับ ทุกคนนะครับ นี่ทุกคนครับ ก็จะลงมากินเลยนะครับ ขนาดตรงขนาดนี้ก็อย่าชอบ ก็เพราะอาหารหลักของเขาครับ ทุกคนครับ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมจ๊ะทุกคนได้ยินเสียงเขียวไหมครับ ทุกคนครับ ไม่รู้นะว่าทุกคนจะได้ยินไหม แต่คือน้องเขาเนี่ยพูดชัดมากเลยนะครับทุกคนครับรวมถึงพูดมากด้วยนะครับ สงสัยเขียวน่าจะอยากกินของพวกนี้มั้งครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวเอาไปฝากเขียวบ้างดีกว่านะครับ ทุกคนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นอาหารที่ผมเนี่ยให้สำหรับนกไว้หัดแทะที่บ้านของผมได้แทะนะครับ ทุกคนครับ หรือถ้าใครเนี่ยมีอาหารอย่างอื่นที่ให้นกที่บ้านหัดแทะเนี่ยก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย